โปรยเลยบอสเร็วโปรยเร็ว โปรยให้ปลากินดิ กินใหญ่เลย ให้ปลากิน กินใหญ่
โอ้ โอ้โอ้โอ้ ให้หายอีก เอ้ยเบื่อจัง
เยอะๆสิบอสเยอะๆเลยปลาได้มาเยอะ
ดูดิปลาเต็มเลยเนี่ย โอ้ยปลากินใหญ่เลยอ้าวทางนี้แก
ทางนี้มา โอ้โหเนี้ยมีปะ
ไปทางนู้นมาแล้วอ่ะ เอาไปทางนี้
เอานะ
โอ้ยปลากินแล้ว
ปลาตัวอะไรอ่ะปลาใหญ่ก้อนเลย
ใหญ่เว้ย
ๆมาปลาตรงนี้ดิมาปลาตรงนี้มั่ง
ตอนนั้นตอนนั้นโอ้โหหมดเลยเนี่ย แน่นหมดเลยว่ะ หมัด โอ้ยมันกินให้บอส
หนูจะหมดแล้ว
เทหมดเลย
ไม่เป็นไรมันรวดเลย
เทให้หมดเลยเหรอ
เออโอ้ยเลยบุ๊บ โอ้มันมัน มันเลย
โอ้หมด
เองหมดปลาหมดแล้ว โอ้ยมันเข้าปากมันบอกบอกเฮ้ยปลาดุกเผือกเว้ย
ปลาดุก ปลา
ปลาดุกเผือกเว้ย
ปลาดุก
ใหญ่มากเลยอ่ะ
ปลาดุก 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 ปลาดุกเห็นแล้วปลาดุก
เอามาน้อยไปแล้วมั้ง
ไม่ปลาดุก
ฮะต้าเอามาน้อยไปแล้วมั้ง
ปล่อยเดียว
ไปบอสบ๊ายบาย
อ่าไปพระ